เรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับ ว่าเรามีความสุขกับการทำงานจริงๆนะครับ คือหลายๆ ครั้งหลายๆคนนะครับไปทำงานนะครับ รู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนร่วมงานก็ดีนะ ไม่ได้แย่นะครับ หัวหน้างานก็โอเคนะ ดูแลเราอะครับ แต่ลึกๆแล้วอะเราไม่มีความสุขเลยอะเหมือนเราไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มันเรียกอาการว่า lying to yourself เนาะดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเรามีความสุขกับที่ทำงานจริงหรือเปล่านะครับ เป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะก้าวนะครับออกจาก comfort zone กันนะครับ มาสำรวจตัวเองกันดูนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วครับเราจะมีวิธีการสำรวจตัวเองได้อย่างไรล่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเรามีความสุขกับที่ทำงานจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังหลอกตัวเองกันอยู่นะครับ กับคลิปนี้ครับ สปอนเซอร์คลิปนี้นะครับคือ Consult One to One นะครับของพี่เบนนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าทำงานนะครับมี plan career plan ที่ชัดเจนนะครับหลายคนเก่งมากๆเลยนะครับแต่อยากนะครับสำรวจนะครับในตลาดนะครับว่าเอ๊ะเรามีoption อื่นๆในตลาด หรือเราอยากจะคิดออกนอกกรอบนิดนึงนะครับว่าเราอยากจะไปสายงานไหนตำแหน่งงานอย่างไร เงินเดือนเท่าไหร่นะครับจะวางแผนกันอย่างไรดีนะครับให้ทำงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่นะครับพี่เบน tailor-made ให้แต่ละคนเลยนะครับใน Consult One to One เนาะใน Consult One to One เนาะดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์รายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับในคลิปนี้นะครับพี่เบนจะพาสำรวจตัวเองดูนะครับว่าจริงๆแล้วเรามีความสุขกับที่ทำงานจริงหรือไม่นะครับหรือเราหลอกตัวเองกันอยู่นะครับพี่เบนจะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะครับ part แรกนะครับพี่เบนจะเล่าให้ฟังนะครับว่านิยามของความสุขที่แท้จริงในที่ทำงานนะครับจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับมาสำรวจกันใน part ที่ 1 กันหน่อยนะครับและ part ที่2ครับคือความสุขจริงๆแล้วครับมันควรเริ่มจากรู้จักตัวเองให้มากพอดังนั้น part 2ครับเราจะมาสำรวจกันนะครับว่าจริงๆแล้วครับเราต้องการอะไรกันแน่นะครับ รู้จักตัวเองให้เยอะนะครับใน part 2อันนี้สำคัญมากๆนะครับ และ part ที่3ครับคือแล้วเราก็มาสรุปโครงสร้างนะครับของความสุขจริง ๆ ดีกว่าว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร ถ้าเอา part 1กับ part 2มาประกบกันนะครับเราก็จะได้ความสุขที่เราต้องการแล้วเรามองหาอยู่นั่นเองนะครับมาลง part 1กันเลยครับ part ที่1ครับนิยามของความสุขที่แท้จริงในที่ทำงานนะครับจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่ละคนมองไม่เหมือนกันแน่นอนเราเป็นมนุษย์เนาะเรามีหลาย character หลาย background ใช่ไหมครับแต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่เวสังเกตนะครับคือหลายคนนะครับจะชอบยึดติดกับคำว่าดีพอแล้วที่อยู่เนี่ยมันดีพอแล้วนะ อย่าไปหวังสูงกว่านั้นเลย มันไม่แน่นอน มันเสี่ยง มันมีความกลัวที่รู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่า ไม่อยากเสี่ยงเลยนะครับดังนั้นความสุขอ่ะมันมีหลายมิติ พี่เบนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นพี่เบนย่อออกมาเป็น 4 หมวดด้วยกันนะครับ หมวดแรกครับคือหมวด job duty นะครับคือเนื้องานหรือตำแหน่งงานของเราวงเล็บ position นะครับ ลองสำรวจจริงๆนะครับว่าความสุขของเราครับกับเนื้องานที่เราทำอยู่อ่ะเรามีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่จบปอตรี <laughs> จบปริญญาตรีนี้มานะครับ มีสายงานเฉพาะทางด้านนี้มา เราก็เลยต้องทำสายงานนี้ มันไม่มี choice แล้ว ดังนั้นเราน่าจะมีความสุขกับงานนี้นะ ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งอะครับ ขอให้สำรวจดูนะครับว่า job duty อะครับ ที่จริงทำแล้วเรา enjoy เรายิ้ม เราเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในสายงานเราไหม เราสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆไหม หรือเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราเหนื่อยมากเลย เราไม่อยากทำแล้วนะครับทำมาแล้ว 5 ปีอย่างเงี้ย ลองสำรวจดู นี่คืออันแรกครับ อันที่2เนี่ยที่อยากให้สำรวจนะครับคือ relationship Relationship เนี่ยคือความสัมพันธ์นะครับ หลายคนน่ะ ประมาณว่าเฮ้ยเรามีความสุขนะกับที่ทำงาน เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเราดีนะครับ จริงๆแล้วครับเราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับ หรือเปล่า หรือว่าเรารู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ คือเพื่อนร่วมงาน ที่น่ารัก ที่เราไม่อยากเสียเขาไป หรือความสัมพันธ์กับเจ้านายก็ได้นะครับ เจ้านายห่วงใยมาก เจ้านายดูแลดีมาก เจ้านายมีของฝากตลอด เจ้านายเป็นห่วงเป็นใยเราตลอดนะครับ เราป่วยก็มี message น่ารัก มีข้าวมา Delivery นะครับ ได้หมดนะครับ แต่กลายเป็นว่า เจ้านายไม่สามารถโปรโมทให้เราได้นะครับ ที่เราอยากได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เจ้านายไม่เคยทำให้ได้เลย เรารอมา 3 ปีละ แต่เจ้านายเขาน่ารักนะ เจ้านายเขาดีนะครับ นี่แหละครับคือ relationship ที่หลายๆคนนะครับ นิยามว่าเรามี relationship แบบนี้แล้วเรามีความสุขในที่ทำงาน แต่จริตของเราที่แท้จริงอะครับ เราเป็นจริตที่เราต้องการเงินเดือนดี เราต้องการตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เราอยากจะโดดเด่นในสายงานของเรา แล้วแต่เลยแต่ละคนนะครับ แต่กลายเป็นว่าเรามาติดกับดัก ความสุขที่อาจจะไม่ใช่แท้จริงก็คือ relationship นี่แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เดี๋ยวเราเสียเพื่อนร่วมงานคนนี้ไป เดี๋ยวเราเสียหัวหน้างานไป ซึ่งปลครับหมายเหตุ จริงๆแล้วคนที่ก้าวผ่านตรงนี้ได้ครับ เขาก็สามารถ keep in touch กับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานนอกบริษัทก็ได้ แล้วเขาก็เติมเต็มความสุขตัวเองในเนื้องานที่อยากไปที่อยากสูงขึ้นจริงๆ อันนี้ต้องสำรวจเยอะนะครับใน relationship นะ แต่คนตกตรงนี้เยอะมากนะครับ ตกตรงเนี้ย ตกคะแนนตรงนี้แหละ ที่หลอกตัวเองในเรื่องของความสุขนะครับ อันที่3เนี่ย ในหมวดที่3นะครับ คือสภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมในที่ทำงานนะครับ สำหรับพี่เบนนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่หลายคนนะครับ วางมิติแล้วมันสับสน ใช้คำนี้เลยนะ คือเข้าใจแหละ หลายๆครั้งนะครับ เราได้ทำงานในสถานที่ที่แบบ โอ้ ใจกลางเมืองกรุงเทพเลย ทำงานตึกใหญ่นะครับ ของกินเพียบนะครับ บริษัทเราดังมากๆเลย แต่เงินเดือนเราอะครับ ไม่ได้ล้อตามของขายในตึกเลยนะครับ ของแพงมากก็กินอย่างนั้นแหละ กินเหมือนเพื่อนร่วมงานนะครับ คนอื่นขับรถกัน เราก็ต้องขับรถนะครับ คนอื่นมีกระเป๋ายี่ห้อนั้น เราก็ต้องมีกระเป๋ายี่ห้อนั้น กลายเป็นว่าเราไม่มีเงินเก็บซะงั้นนะครับ ลึกๆแล้วเราไม่มีความสุขเลยอะ แต่มันทำให้เราหลอกตัวเองว่า ที่ทำงานตึกสวยอะ <laughs> เราลงรูปแล้วมันเท่นะครับ เราทำงานบริษัทดัง แต่ลึกๆแล้วไม่มีความสุขอะ เราไม่มีเงินเก็บ หรือเราอยากอะครับ เราอยาก work from home มากๆ เราอยากไปส่งลูกเหมือนตอนที่ช่วงหลังโควิดนะครับ แล้ววันนี้บริษัทนะครับ เปลี่ยนละ ไม่มี work from home ละ ไม่มี work from anywhere ละ เราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องปรับตัวตามสภาพอะครับ แต่จริงๆแล้วครับ มันก็มีอีกหลายๆบริษัทนะครับ ถ้าเราโฟกัสเรื่องลูกมากๆครับ หลายคนก็พยายามไปหาบริษัทที่แบบ work from home ให้ได้ ในสายงานของเราอาจจะยากมากๆ แต่ก็หาความ balance อาจจะเงินเดือนลดลงมานิดนึง แต่เราเอาลูกเป็นเรื่องสำคัญ นี่คือเรื่อง environment ครับผม คือสภาพแวดล้อมที่เราอยากได้จริงๆ อันนี้อยากชวนคิดมากๆเลยนะครับ ในความสุขของเราจริงๆ หมวดสุดท้ายครับ อันที่4ครับ คือ company situation นะครับ หลายคนนะครับ บอกความสุขของตัวเองว่า เฮ้ย เพื่อนๆเนี่ยหัวหน้าหรือว่ามี town hall นะครับบอกว่าบริษัทเราไม่เจ๊งแน่นอน รอดกำไรโอเคนะครับ ลึกๆเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อเลยว่า town hall เนี่ยผู้บริหารคนนี้มาพูดอะเขาพูดความจริง หรือ town hall นี้ทีมงานคนนั้นพูดทีมงานคนนี้พูด ลึกๆเราไม่เชื่อ แต่เราพยายามบอกตัวเองว่าบริษัทมันโอเคมันใช่ แล้ววันหนึ่งอะ บริษัทปิด บริษัทปลดคน เราเสีย trust เสียความรู้สึก เสียความสุข ความรักที่เราให้กับบริษัท หรือบริษัทอะครับจ่ายเงินเดือนนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ เราก็พยายามบอกตัวเองว่า เฮ้ย แต่เพื่อนร่วมงานเราดีนู่นนี่นั่นดีนะครับ แต่ company situation มันไม่ได้แล้วนะครับ เราพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างมันโอเคอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันคือความสุขของที่ทำงานจริง ๆ ที่หลาย ๆ คนนะครับ กลัวและพยายามเอาเหตุผลหลาย ๆ อย่างมา support ว่าเรามีความสุขกับที่ทำงานปัจจุบันนะ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เบนอยากให้ทุกคนนะครับ ตกตะกอนมากๆนะครับ ทั้ง job duty ข้อแรก ข้อที่ 2 relationship ข้อที่ 3 environment และข้อที่ 4 company situation นะครับ จริง ๆ แล้วครับ ความสุขของเราครับประกอบด้วยอะไรบ้าง อยากให้ลองเขียนขึ้นมาครับสัก 3 4 5 ข้อครับออกมาเลยนะครับ ให้เวลากับตัวเองนิดนึงนะครับสำหรับพี่เบนนะครับว่าความสุขจริงๆคืออะไรและไม่หลอกตัวเอง เพราะหลายๆคนนะครับความต้องการไม่เหมือนกันในมนุษย์ และเวลาเราโตขึ้นความต้องการเราก็เปลี่ยนไป ต้องชัดเจนนะครับ เช่น เราอยากได้เงินเดือนเท่านี้ อยากได้ตำแหน่งงานแบบนี้ อยากได้การทำงานสไตล์นี้ อยากได้เนื้องานแบบนี้นะครับ ขอให้ชัดเจนมากๆครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ นี่คือ part ที่1ครับ คือความสุขของที่ทำงานที่แท้จริงของเราเป็นอย่างไรครับ part ที่2ครับ part ที่2คือความสุขเริ่มจากการ deep ตัวเองครับ รู้จักตัวเองให้ซุปเปอร์ลึก <laughs> ใช้คำว่าซุปเปอร์ลึก ลึกมากๆ ใช้คำว่างี้นะครับว่าลึกมากๆ เพราะว่าหลายๆคนที่มีความสุขได้ จะมีการสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วอะเราต้องการอะไรกันแน่ พี่เบนใช้คำนี้เลยนะครับพี่เบนขอยกตัวอย่างของพี่เบน คือพี่เบนนะครับ อดีตอะเคยเชื่อมั่นมากว่า เงินเดือนคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ดังนั้นความสุขของพี่เบน พี่เบนก็จะเขียนไว้แหละว่าคือเงินเดือนที่สูง ตำแหน่งงานที่ใหญ่นะครับ โดยที่ไม่มี factor เรื่องอื่นๆ เช่น เรื่องลูกน้องทีมงานเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เป็น factor แรกๆนะครับ ดังนั้นอ่ะพี่เบนก็เลยโฟกัสตรงเนี้ยเยอะมากๆ วันหนึ่งพี่เบนได้งานเงินเดือนดีตำแหน่งงานสูงแล้ว factor ตรงเนี้ยครับกลายเป็นว่า factor กลุ่มที่2ครับพี่เบนให้ความสำคัญมากๆเลยนะ และพี่เบนก็รู้สึกว่าเออว่ะจริงๆเราก็อยากได้ factor ตรงนั้นมากๆเลยอ่ะแล้วเนื้องานแบบไหนล่ะที่เราทำแล้วเราจะ enjoy ได้ อันเนี้ย มันคือ part แรกที่เราคุยกันไป Part ที่2ครับมันต้องลึกกว่านั้นอีก part ที่2คือ เราอะจริตเราอะเป็นแบบไหน เราเป็นใครแน่ๆอะไรที่มันใช่ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะขอให้ทุกคนอยู่ใน scenario นี้ด้วยกันนะครับคือเรากำลังไป business trip ใช้คำนี้สมมุติว่าเราเป็นตำแหน่งงานสัก manager ละกันผู้จัดการนะครับเรากำลังจะไป business trip กับอีกผู้จัดการหลายๆคนเป็น senior marketing senior operation senior ได้หมดเลยครับและจะไปกับตำแหน่งเท่าๆกันเอาแบบเท่าๆกันนะไม่เอาสูงกว่าน้อยกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ scenario มันจะไม่ได้เท่าๆกันเลยนะครับตำแหน่งเท่าๆกันบทบาทเท่าๆกันตัดสินใจได้เหมือนๆกันนะครับ5คนรวมตัวเรา และ5คนนี้ขอให้เป็น character ที่นิสัยไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนชอบข้อมูล Data บางคนชอบอ่านหนังสือบางคนชอบอยู่คนเดียวบางคนชอบ เฮฮานะครับทุกคนมาจากคนละแผนกใช้คำนี้แล้วกันทุกคนมาจากคนละแผนกนะครับต้องไป business trip ที่ญี่ปุ่นนะครับ ไปเสนองานนะครับไปเสนองานด้วยกันนะครับในบริษัทสาขาบริษัท เอเชียแปซิฟิกที่ญี่ปุ่นนะครับสาขาของบริษัทเรานี่แหละไปด้วยกันนะครับไปเสนองานแต่ละแผนกส่งกันมานะครับ Finance คน Operation คน Sales คน Marketing คนนะครับไปเสนองานกัน และหลังจากเสนองานเสร็จ2วันเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวอีก3วันนะครับฟรีแล้วแต่เราเลยนะครับตอนนี้ครับใน5คนนะครับ เนื่องจาก character มันไม่เหมือนกันไงcharacter มันไม่เหมือนกันความต้องการมันไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับพี่เบนจะถามคำถามแรกนะ ถ้าเป็น you อะครับถ้าเป็นเราอะครับเราจะวางแผนเยอะไหม ก่อนที่เราจะไปเสนองานที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราเป็นคนวางแผนเยอะไหมก่อนเสนองานนะครับ หรือเราแบบเฮ้ยทำแป๊บเดียวแล้วเราก็เสนอได้เลยเรามั่นใจนะครับเชื่อไหมว่าใน5คนเนี้ย <laughs> จะไม่เหมือนกันเลยอะคำถามแรกเราเป็นคนวางแผนเยอะไหม ถ้าเราจะไปเสนองาน ไว้นะแล้วลองตอบดูว่าแบบวางแผนเยอะไหมคำถามที่2ถ้าเราไปถึงแล้ว แล้วสถานการณ์นะครับการเสนองานไม่เป็นไปตามแผน เราเครียดไหม เรากดดันไหมเราผิดหวังไหม นี่คือคำถามที่2คำถามที่3ครับเนี่ยถ้าเป็นการ present ด้วยกันนะครับ5คนต้องทำด้วยกันนะครับ แล้ว เพื่อนใน5คนที่รวมตัวเราอะครับเราเป็นคนโดนใช้งานเยอะมากๆเลย เราจะทำอย่างไร เราจะทำอย่างไรนะครับ และเรารู้สึกอย่างไร นี่คือคำถามที่3ครับ คำถามที่4ครับ ตอน present ครับตอน present งานที่นั่นนะครับ เรารู้สึกว่าเราต้องซ้อมไหม ต้องซ้อมกับทุกคนไหมหรือว่าแบ่งกันคนละ part แล้วก็ไปคุยหรือซ้อมรอบเดียวก็พอหรือต้องซ้อมหลายๆรอบมาก หรือว่าต้องซ้อมถึงขนาดเอาแบบกล้องวิดีโอมาวางให้มันมั่นใจเพราะว่าเป็น present ที่สำคัญ เอาไง นี่คือคำถามที่4คำถามที่5ครับ present งานเสร็จละมีวันเที่ยว3วัน เราอยากจะไปเที่ยวกับทุกคนหรือเราอยากเที่ยวคนเดียวหรือว่ายังไงดีเราจะเริ่มยังไงดีอะไรที่เราชอบ 5 คำถามนี้ และเชื่อไหมครับว่า 5 คำถามนี้ครับมันจะเป็นจุดสตาร์ทที่ทำให้รู้จักตัวเราดีจริงๆ เพราะว่าพี่เบนเชื่อมั่นมากว่าในสถานการณ์จริงอะครับ น้องก็เจอกัน ว่าจริงๆแล้วลึกๆเราอะเราอยากได้แบบเนี้ย แต่เราต้องตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นมารยาทในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ กับบริษัทนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนผิดใจกันนู่นนี่นั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วลึกๆอะเราจริตแบบนี้ ดังนั้นนะครับ test เนี้ยพี่เบนอยากให้ทุกคนหาให้เจอว่าจริงๆแล้วลึกๆอะเราเป็นแบบไหน เดี๋ยวพี่เบนจะลองตอบของพี่เบนให้ดูนะครับ พี่เบน acting เป็น manager นะ ไปกับเพื่อนร่วมงานอีก 4 คน รวมเราเป็น 5 คนนะครับ ข้อแรกวางแผนเยอะไหมพี่เบนพี่เบนบอกเลยว่าพี่เบนวางแผนไม่เยอะ พี่เบนวางแผนประมาณ 20-30% จาก 100% พี่เบนว่าเพียงพอ แล้วก็ปฏิบัติ เนี่ยนี่คือคำตอบพี่เบน และเชื่อไหมครับว่าคำถามเนี้ย ถ้าพี่เบนถามอีก 4 คนน่ะ อีกคนนึงอะครับ จะวางแผนแบบเกิน 50% ต้องเป๊ะทุกอย่างลำดับขั้นต้องชัดเจนมากๆ อีกคนนึงอาจจะ 50-50 เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันแล้วคนละ character คำถามที่2ครับ ถ้าสถานการณ์ไม่ตามแผนพี่เบนเครียดไหม พี่เบนบอกเลยครับว่าพี่เบนอาจจะเครียด แต่เครียดไม่เยอะ ก็ช่างมันให้เครียดแค่วันนั้นแหละ วันอื่นอีกพี่เบนก็ลืมไปแหละ พี่เบนรู้สึกว่ามันก็แค่งาน นี่คือพี่เบน แต่เชื่อไหมอีก4คนนะครับไม่เหมือนกันเลย บางคนอีกคนนึงจะเครียดมาก เพราะว่าหัวหน้าอุตส่าห์ส่งเราไปนะครับ เป็นตัวแทนของทีมนะครับ เครียดสุดๆ ร้องไห้ ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ อีกคนนึงก็เครียดเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงขนาดร้องไห้ หรือกับอีกคนนึงก็คือพยายามใช้เหตุผลนะครับ ก็เครียดอาจจะคล้ายๆพี่เบน แล้วก็มีสติ แล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง emotion มันจะไม่เหมือนกัน คำถามที่3 ถ้าพี่เบนโดนเพื่อนๆอีก4คนใช้งานเยอะครับ พี่เบนจะทำยังไง พี่เบน แน่นอนครับ พี่เบนก็จะพูดว่า เฮ้ย เราต้องแบ่งกันนะ part นี้ part นี้เท่าๆกันไหม พี่เบนไม่ยอมเสียเปรียบแน่นอน เพราะว่าพี่เบนรู้สึกว่ามันต้องดูครับ แต่ถ้าเสียเปรียบเราเข้าใจได้ว่า โอเค คนนี้ต้อง part นี้เยอะกว่า แต่พี่เบนจะไม่เงียบแน่นอน พี่เบนจะไม่ยอมให้ใครมาใช้ โดยที่เราไม่สื่อสาร อันนี้คือจริตพี่เบนจริงๆ คือพี่เบนรู้สึกว่าไม่ พี่เบนจะต้องคุย แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้4คนนะครับ จะมีคนที่แบบ ได้ค่ะ ได้เลยเบน เดี๋ยวเราทำ แต่ลึกๆอ่ะไม่พอใจ แต่ไม่พูด กลัวเขาไม่ชอบเรา กลัวเขาผิดหวัง แต่พี่เบนพูด พี่เบนไม่ได้กลัวว่าอีกคนหนึ่งจะชอบไม่ชอบ แต่พี่เบนรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องแฟร์ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าจริตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อ่ะ แล้วตอน present งานคำถามที่4ครับ ต้องซ้อมไหม สำหรับพี่เบนซ้อมรอบเดียวก็พอ มากสุด2รอบนะครับ แต่อีกหลายๆคนอาจจะซ้อมไม่ได้ ซ้อม2รอบ 3รอบมากกว่านั้น หรืออีกหลายคนบอก เฮ้ย ซ้อมทำไมก็ซ้อม part ใคร part มันแล้วมารวมกัน เชื่อสิมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ และสุดท้ายครับ อยากเที่ยวคนเดียวไหม เป็นกันเอง หรือว่าแบบทุกคนไหม ถ้าเป็นพี่เบน character พี่เบนจริงๆอ่ะ พี่เบนจะดูว่าใน4คนที่เหลือครับ มีคนไหนที่แบบถูกจริตเราอ่ะ เราก็อยากไปเที่ยวคนนั้นอ่ะ เราจะได้ enjoy แต่ถ้าในวัยพี่เบนตอนนี้พี่เบนจะไม่เที่ยว5คนเด็ดขาด <laughs> พี่เบนก็จะแบบเอ้ยขอตัวนะขอไปตรงนู้นตรงนี้นะหรือชวนคนที่เราชอบหรือว่าเราไปคนเดียวแล้วก็แต่จะคุยเคลียร์และรักษาน้ำใจมากแต่ถ้าเป็นวัยเด็กอะครับพี่เบนก็พยายามรักษาน้ำใจแล้วก็ไปด้วยกันหรือถ้ามันแบบไม่น่าเกลียดที่สุดก็คือถ้าหรือวันเที่ยว3วันอาจจะวันหนึ่งเที่ยวด้วยกันไหมอีก2วันต่างคนต่างไปก็จะใช้ระบบโหวตดังนั้นระบบโหวตมันก็จะมาช่วยนะครับเห็นไหมครับคำถามพวกนี้ครับมันทำให้เราสำรวจตัวเองครับว่าจริงๆแล้วอะความสุขของเราอะเราอยากเป็นคน character แบบไหนแน่ๆเรากล้าที่จะพูดอะไรเรากลัวอะไรนะครับดังนั้นนะครับสำหรับพี่เบนนะครับตรงนี้พี่เบนอาจจะช่วยไม่ได้นะครับในวันนี้แต่พี่เบนนะครับจะขึ้นคำมาให้นะครับอยากให้น้องครับลองไปทำ test พวกนี้ดูนะครับ DISC อันแรกครับ DISC test นะครับอันที่2คือ MBTI นะครับและอันที่3นะครับคือ Enneagram เนาะสำหรับพี่เบนนะครับพวกนี้มันน่าจะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับมันทำให้เราเห็นว่าเราเป็น character แบบไหนจริงๆ แต่ก็ต้องระวังนะครับการทำ test ออนไลน์หลายๆครั้งครับมันไม่ได้บอก character ที่แท้จริงของเราเพราะว่าในแต่ละสถานการณ์นะครับเราอาจจะเปลี่ยน character ของเราไป แต่ key หลักๆสำคัญของ part นี้ครับคือเราต้องไม่หลอกตัวเองครับว่าลึกๆแล้วเราอยากเป็น character แบบไหน อันนี้ครับมันจะทำให้เราอะครับเข้าใจตัวเองระดับลึกมากๆแล้วมันจะตอบ part หนึ่งครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วครับความสุขของเราอะคืออะไรนะครับเราอยากเหนื่อยกับอะไรงานแบบไหนเราอยากอยู่ใกล้ใครเราอยากทำงานแบบไหนเราอยากได้ benefit แบบไหนตรงนี้ครับเป็น part ที่สำคัญมากๆและมันใช้เวลาในการตกตะกอนตัวเองเยอะมากๆดังนั้นนะครับคนที่มีความสุขกับการทำงานนะครับที่แท้จริงคือคนที่เข้าใจ character ตัวเอง มากๆและรู้จักในการลดตัวเองลงมาว่าอย่าเป็นตัวเองสัก 100% นะเราต้องรู้จักการเข้าหาสังคมการวางมารยาทในสังคมแต่เรารู้นะลึกๆว่าเราเป็นแบบนี้แหละ แล้วเราก็ เผชิญกับมันเผชิญกับความกลัวเผชิญกับกิเลสของมันนะครับมันจะทำให้เราเก่งมากๆเพราะว่าเราเข้าใจ character เราและ character ของคนอื่นๆเราก็จะรักษาน้ำใจในการคุยซึ่งกันและกันนะครับ หลายครั้งหลายคนนะครับรู้สึกว่าการไหว้วานเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยอันนี้คือ character เขาแต่หลายๆคนรู้สึกว่าการไหว้วานเรื่องเรื่องนึงอะครับกับคนคนหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้าไม่ emergency ฉันจะไม่ไหว้วานใครเด็ดขาด เนี่ยครับมันคือจริต character ของแต่ละคนนะครับและหลายๆครั้งนะครับหลายคนไม่ได้แสดง character ตัวเองออกมาเพราะว่าระบบเนื้องานของบริษัทนะครับมันวางแบบนั้นมันเลยทำให้เรากดดันและเราเครียดไงมันเลยทำให้เราไม่เป็นตัวเองนั่นเองนะครับนี่คือ part ที่2นะครับสนุกสนุกขอให้หาตัวเองให้เจอนะครับแล้วจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการความสุขที่แท้จริงยังไงครับ part ที่3ครับ part สุดท้ายครับพี่เบนอยากให้เอา part 1 part 2มาประกบกันนะครับเรียกว่าการสรุปโครงสร้างความสุขในตัวของเราครับว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรแน่ๆหรือเรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าว่าที่ทำงานที่เราอยู่เนี่ยเรามีความสุข ข้อ 1 ครับที่เราพูดกันไปแล้วนะครับคือ job duty ใช่ไหมครับ job duty ที่เราต้องการความสุขของเราจริงๆ คืออะไรครับ งานที่ท้าทาย งานเงินเดือนเยอะ งานโตเร็ว หรืองานที่ไม่งานสบาย งานแบบสม่ำเสมอ นู่นนี่นั่นยังไงอะครับ มันต้องตกตะกอนระดับหรือว่างานที่เราทำแล้วเรา happy จริงๆเป็นยังไง และแน่นอนครับบางครั้งมันไม่ได้มาด้วยเงินเดือนสูงและงานสบายไง ดังนั้นนะครับให้บันทึกครับให้บันทึกดูว่าแบบเฮ้ยทุกๆเดือนนะครับเรารู้สึกกับเนื้องานของเราเป็นอย่างไรนะครับลองเขียนในไดอารี่ดูนะครับว่าเฮ้ยเรารู้สึกกับงานอย่างไรนะครับแล้วลองให้คะแนนตัวเองดูครับแล้วลองมาอ่านย้อนหลังครับสักปีหนึ่งเราจะสำรวจตัวเองได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ job duty เนี้ยมันใช่จริงๆหรือเปล่า หรือเราจะต้องเปลี่ยน position ไป position อย่างอื่นเลย หรือ position คล้ายเดิมหรือเปลี่ยน industry อื่น อันนี้ครับต้องสำรวจตัวเองเยอะ ข้อที่ 2 ครับคือ relationship ครับผม relationship เนี่ยอันนี้ก็สำคัญเพราะว่ามันจะโยงกับ job duty ไงเพื่อนร่วมงานที่จริงใจนะครับหรือว่าเราไม่ได้สนว่าเราต้องมีเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่เราสนในเรื่องเนื้องานมากกว่านะครับหรือว่าเราสนใจแค่เครือข่ายที่ช่วยเหลือกันและการทำงานให้มี benefit ซึ่งกันและกันนะครับอาจจะไม่ต้องสนิทกันมากก็ได้ ตรงนี้ครับก็ต้องจดบันทึกนะว่า relationship ที่เราต้องการนะครับความสุขระดับลึกๆข้างในของเราเป็นยังไง หลายๆคนนะครับหาความสุขจากเพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในองค์กร จากข้างนอกจากแฟนนะครับจากเพื่อนข้างนอกได้นะครับหลายคนรู้สึกว่าที่ทำงานเป็นที่ที่เราจะต้องหาความสุขให้ได้ใน 5 วัน มันไม่เหมือนกัน นั้น relationship ครับวางดีๆครับเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกค้าครับลองสำรวจดีๆนะครับอันที่ 3 ครับ environment นะครับการทำงานในสภาพแวดล้อมแบบไหนตึกที่ทำงานแบบไหนโต๊ะทำงานแบบไหน flexible working from home นู่นนี่นั่นนะครับลองบันทึกดูนะครับว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เราจะใช่หรือเปล่าจริงๆอ่ะอันนี้ต้องบันทึกดูแล้วก็มา compare ดูนะครับสุดท้ายคือบริษัทครับหลายๆคนนะครับอย่างพี่เบนพี่เบนจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ถ้าบริษัทปิดตัวถ้าพี่เบนทำงานบริษัทที่พี่เบนรู้สึกว่าตำแหน่งงานดีเงินเดือนดีแล้วถ้าบริษัทปิดตัวพี่เบนว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเหมือนเล่นหุ้นนะครับดังนั้นอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงเงินเดือนมันก็จะดีนะครับดังนั้นบริษัทปิดตัวที่เราเห็นนะครับเชื่อไหมว่าน้องๆก็ได้เงินเดือนดีๆทั้งนั้นแหละแต่ประเด็นคือน้องจะรอให้ปิดตัวเหรออันนี้แหละคือประเด็นและหลายคนก็ไม่ยอมที่จะมาแนวสตาร์ทอัพหรือว่ามาแนวบริษัทฝรั่งหรือต่างชาติที่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะลงทุนที่ประเทศไทยต่อหรือเปล่าอันนี้ครับคือประเด็นดังนั้นเราก็ต้องสำรวจครับว่าเรารับภาวะความกดดันความเครียดได้ขนาดไหนและถ้าเรารับไม่ได้ก็อย่าไปฝืนเพราะว่าหลายๆคนนะครับไม่ชอบความเสี่ยงเวลาคุยกับพี่เบนไม่ได้ความเสี่ยงรู้สึกแบบชอบอะไรที่มันเห็นน่ะแต่อยากเงินเดือนสูงแล้วกลายเป็นว่าต้องไปบริษัทที่แบบกำลังเติบโตอ่ะ มันไม่ได้ไงในโลกของความเป็นจริงดังนั้นก็ต้องมาคุยกันว่าถ้าอยากเงินเดือนสูงแล้วไปบริษัทแนวนี้เราก็ต้องเผชิญกับความกลัวของเราแล้วทำงานยังไงให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้นะแต่ถ้าเกิดขึ้นเราจะรับมืออย่างไรเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องสำรวจตัวเองเยอะๆนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจตัวเองนะครับแล้วเราเข้าใจความสุขในที่ทำงานที่แท้จริงที่เรามองหาอยู่ครับมันจะไม่หลอกตัวเองอันนี้ครับมันจะคือความสุขที่แท้จริงนั่นเองครับดังนั้นในคลิปนี้ครับจริงๆแล้วครับเรากำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าคือพี่เบนอะเห็นแหละเวลาไปกินร้านกาแฟดื่มร้านกาแฟ ขึ้นลิฟต์ในออฟฟิศต่างๆครับพี่เบนเห็นเสมอแหละว่าแบบมันมีการบ่นมันมีการแบบระบายความเครียดทุกคนทำงานแล้วเครียดเนาะพี่เบนว่ามันเป็นมนุษย์แหละดังนั้นนะครับคลิปนี้เลยอยากจะช่วยทุกคนแหละว่าจริงๆแล้วครับเราลองหาความสุขที่แท้จริงให้เจอนะถ้าเราเจอความสุขที่แท้จริงแล้วครับเราก็จะเครียดน้อยลงเราก็จะจัดการตัวเองได้ดีขึ้นนะครับเอาตัวเองนะครับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตัวเองต้องการจริงๆนะครับมันจะทำให้เรา win นะครับและสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับเราก็จัดการตัวเองให้ดีนะครับพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้าใจ character ตัวเองที่แท้จริงนะครับแค่นี้ครับเราก็จะหาสถานที่ทำงานที่เราทำงานอย่างมีความสุขที่แท้จริงได้เพราะเราเข้าใจว่าเราต้องการความต้องการอะไรที่แท้จริงนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าใครนะครับมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าความสุขของเราคืออะไรคะพี่เบนลองพิมพ์มาแชร์หน่อยนะครับอยากจะอ่านนะครับแล้วเราเจอความสุขนั้นได้หรือยังนะครับหรือเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ ตกตะกอนแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ ดีครับถ้ารู้ตัวเองนะครับก็อย่าเพิ่งรีบลาออกนะครับลองหา solution นะครับดูว่าเฮ้ยมี solution ไหนไหมที่เราไปได้นะครับหรือหลายคนรู้สึกว่าโอ้มันไม่ได้เลยอะเราต้องไปหาหมอเราต้องไปเจอหมอจิตแพทย์หรือว่าเราต้องกินยาซึมเศร้าอะไรพวกนี้ครับแต่พี่เบนนะครับรักตัวเองเยอะๆนะครับก็ลองดูว่า solution ไหนครับที่ทำให้เราครับสามารถเจอทางออกที่แท้จริงได้นะครับเราต้องรักตัวเองก่อนนะครับเมื่อรักตัวเองก่อนแล้วเราสุขภาพดีกายใจดีทำงานเก่งขึ้นเราก็จะเนี่ยครับส่งผลงานดีๆให้กับคนรอบข้างให้กับหัวหน้างานให้กับบริษัทให้กับเพื่อนร่วมงานได้นั่นเองนะครับคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้เจอสถานที่ทำงานที่ตัวเอง happy ที่สุดครับ